และนี่คือบรรดานักแสดงจากซีรีส์ Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันครับผม นี่คือการรวมตัวของเหล่าบรรดาคนมีฝันจาก 3 เวทีใหญ่ฮะไม่ว่าจะเป็น Last One The Star Idol และ The Golden Song เวทีเพลงเพราะครับผม
ขออนุญาตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากรู้จักทีละคนนะคะ ชื่ออะไรมาจากเวทีไหนช้าๆชัดๆได้เลยค่ะ
<laughs> เออ
เริ่มจากตรงกลางแล้วกันเอา ตรงไหน
ตามสะดวกเลยครับ
ตามมาดู
<laughs> ใครถือไมค์อยู่ก็เริ่มได้เลยครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมบอสบุรเศรษฐ์นะครับ จากรายการ Last Icon ครับผม
เย้
สวัสดีครับ ผมลืมพยศธรนะครับผมจากรายการ Last Icon ครับผม
สวัสดีครับ ผมไดมอนด์ครับ จากรายการ Last Icon ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะเอิญฟาติมาค่ะ จากรายการ The Star Idol ค่ะ
สวัสดีครับ ผมออฟโรดกันตพลนะครับผมจากรายการ Last Icon ครับ
สวัสดีครับ ตั้งต้นจินภพนะครับผมจากรายการ Last Icon ครับ
สวัสดีครับ โอนัสสุธานะครับ จากรายการ The Star Idol ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะยิมชินาราดีนะคะ จาก New Gen ค่ะ
สวัสดีครับ อู่นะครับ จากรายการ Last Icon ครับ สวัสดีครับ ผมบูมฐานัทครับ มาจาก New Gen ครับ
สวัสดีครับ ผมบูมสหรัฐครับจาก The Star Idol ครับ สวัสดีครับ ผมภูมิพงษ์รัชตะครับ จาก The Star Idol ครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิแก้วฟ้าเจริญ
สวัสดีค่ะ ผิงผิงสรวีค่ะ จากรายการ The Golden Song ค่ะ
คุณบอยครับ
ไม่ต้องต่อแล้ว
ไม่ต้องต่อแล้ว โอ้คุณบอยจะติดอัพเปิ้ลอีกแล้ว นักแสดงเหล่านี้ผมขนลุกมากกับที่เขาได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่พูดถึงคนที่มีความฝัน และพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นคนที่มีความฝันเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ออกล่าตามความฝันของตัวเอง
ใช่ เพราะฉะนั้นคือต้องบอกนะครับว่าอย่างที่บอกอย่างที่เห็นอยู่นะครับว่าเรามีการรายการประกวดร้องเพลง ประกวดหาไอดอลอยู่หลายรายการ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอรายการจบแล้วเราจะจบ เพราะว่านี่คือการต่อยอดนี่คือการ ทำให้เขาก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในฐานะนักแสดง ซึ่งได้ทำการร้องเพลงทำการเต้นทำสิ่งที่เขารักทำสิ่งที่เขาฝันได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะได้
น้องๆเหล่านี้มา
14 อันนี้ 14 คนจริงๆ ยังมีอีกนะครับ
ครับ
แต่ว่า ตอนออดิชั่นเราออดิชั่นจากประมาณก็ประมาณ 70 ประมาณ 70 กว่าคนนะครับที่ทำการออดิชั่นทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงจนกระทั่งได้มาเป็น
โอ้โหต้องตบมือดังๆเลยอ่ะ เพราะว่าเชื่อว่าพอน้องๆมารวมตัวกันแล้วอ่ะ การทำงานก็ไม่น่าจะง่าย ผ่านการกำกับการแสดงโดยพี่บอย
ครับผมแม่ทุกคนดูล็อกแรกไม่อยากจะพูดอะไร
ทุกคน
ทุกคนดู no comment ครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยสนุกหน่อยดิเว้ย
เออหลายคนบอกว่าอ้าวคุณบอย นี่คือ musical on TV หรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือมันมีการร้องการเต้นแต่อย่างที่บอกนะครับว่าเพลงแต่ละเพลงมันมีที่มาที่ไปในเรื่องของว่าฉันจะร้องเพลงนี้นะ ฉันจะฝึกร้องเพลงนี้ หรือบังเอิญแล้วกำลังร้องเพลงนี้ ซ้อมร้องเพลงนี้อยู่แล้วอีกคนหนึ่งฟังแล้วรู้สึกได้หรืออะไรต่างๆนี้อย่างที่เห็นในตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ มีความผสมผสานเพลงแล้วก็เต้นเข้าไปอย่างแนบเนียน
ไม่ใช่บทเจรจานะคุณบอยครับรายการต่อไปจะเป็นรายการอะไรไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่
ครับผมติดตามกันได้นะฮะเป็นต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนักเลยใช่ไหมกับการเล่นละครเรื่องนี้ถูกต้องไหม เอา
อยากได้ยินน่ะอยากได้ยินน้องๆพูดถึง
อ้าวแต่ เพราะอย่างแต่ละเพลงหรือแต่ละฉากเต้นเนี่ยเขาต้องซ้อมกันก่อนที่จะเข้าไปลองเล่าให้พี่ๆฟัง กันบ้างก็ได้นะ
เออ ใครที่มีฉาก
คุณได้
ซ้อมเต้น
เต้นเยอะใครที่มีฉากเต้นเยอะอะไรอย่างนี้อ่ะใครที่เออปฏิมาเออปฏิมาเป็นไงโหดไหมปฏิมา
โหดมากๆค่ะ เพราะว่า
หมายถึงการซ้อม
ค่ะ
อ่า
คุณแฟรงค์
โหดมากๆค่ะ เพราะว่าคือพวกเราทั้งหมดเนี่ยมาจากหลากหลายเวทีค่ะ บางคนก็ถนัดร้องถนัดเต้นถนัดแตกต่างกันค่ะ ใช่ก็ต้องจะแบบต้องมาเสริม skill ที่ตัวเองแบบยังไม่ค่อยถนัดขึ้นมาให้เพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
บอสเหรอคะ
ครับก็จริงๆค่อนข้างซ้อมหนักมากเลยแต่ละคนก็ซีนหนึ่งกว่าจะได้ออกมาเราก็ต้องซ้อมกันแบบหลายวันซ้อมจนขาลากอะครับ
แค่ซ้อมนะยังไม่ถ่ายจริง
<laughs> ลงไปอย่างนี้เลย
เออฮะมันเป็นการหนักเพื่อผลงานคุณภาพของทางช่องวัน31ให้คุณผู้ชมได้ชมกันคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ครับ
พวกเขาเหล่านี้คือคนที่มีความฝัน และเขากำลังจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวของคนมีฝันเช่นเดียวกัน ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าพลังในหัวใจของพวกเขาจะทำให้ละครเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เข้มข้น มากยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะคุณบอยครับ
ใช่ ไม่ต้องบอกด้วยนะเพราะเริ่มเห็น generation เนี้ยคือเห็นอายุเขาเหล่านี้นะเห็นวัยเขาเหล่านี้ยังไงก็ต้องกินต้องดื่มไง
อ่า
มีสินค้าอะไรไหมครับที่แบบว่าจะเหมาะสมกับgeneration เหล่านี้ที่เขาจะสามารถนำไปใช้ได้หรือยังไงนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเอ้ามันเหมือนเอาจริงๆนะเอิญ
เป็น
character ของเอิญเล่นใช่ไหมฮะมันจะต้องมีการติดหนี้
ใช่ค่ะ
แล้วจะหาเงินมาจากไหนอะ จะหาเงินมาจากไหน
Easy Money ค่ะ
อ่
นี่
ง่ายๆเลยค่ะ
มาแล้ว
ตามชื่อเลยค่ะ Easy Money ค่ะ
นะครับ นะฮะก็
เออ
เพราะว่า
เป็นโรงรับจำนำสมัยใหม่นะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวตัวละครก็ต้องไปใช้บริการ
โอ้
แล้วอย่างตัวละครที่บอสเล่นคือเป็นทาสแมวไง
ทาสแมวรักสัตว์พอเห็นแมวข้างทาง
แล้วก็เห็นแมวอยู่จรจัดก็เอาเก็บไปเลี้ยง
อ๋อ
เลี้ยงด้วยอะไรอ่ะ
แล้วก็เลี้ยงเขาด้วยมูชี่ครับผม
<laughs> โอ้
ยังมีอีกนะฮะยังต้องกินต้องดื่มนะครับอย่างที่บอกนะฮะยังต้องยัง
หัวจรดเท้าครับวัยรุ่นครับหัวจรดเท้าครับ
ได้นะครับ
ยังทันยังทันยังทัน
สำหรับคนมีฝันนะครับก็ยังไงก็ฝากสนับสนุนพวกเขาด้วยนะครับผมขอบคุณครับ อะไร
อะไรอะเสียงใครครับ
เสียงอะไรเสียงอะไร
ไม่รักแล้วหมอ
ขออีกทีขออีกที
เอ๊ะ
ยังไงอ่ะ ยังไงอ๋
ใครเสียงจากใคร
ไม่รักพวกผมแล้วเหรอครับ
อ อ๋อ
โอ้
อ๋อ
ย ฟิล์มแกงต้องไว้เด็ก
สวัสดีครับ พี่มีเด็กใหม่แล้วพี่ก็ลืมพวกผมเลยเหรอครับใช่สิ
น้อง หลีกทางให้พี่ๆเขาหน่อยแล้วกันหลีกทางให้พี่ๆเขาหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องจากน้องสกายครับผมและ
เอา พอพี่พาน้องไป
ปรบมือต้อนรับเจ็ดพระเอกจากช่องวัน31